โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ภูมิใจนำเสนอ ผลการดำเนินโครงการ สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขภายใต้การบริหารงานโดย นายวรวุฒิเทียนแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวสิม โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยมีการดำเนินงานภายใต้ห้ามาตรการ ดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ได้แบ่งนักเรียนแกนนำออกเป็นสี่ฝ่าย โดยแต่ละฝ่ายมีบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนในการส่งเสริมความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเสริมสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ นอกจากนี้ โรงเรียนยังดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาว เพื่อดูแลและขับเคลื่อนกิจกรรมภายในโรงเรียน ทั้งนี้ นักเรียนและครูประจำชั้น ได้ร่วมมือกันในการจดบันทึกการปฏิบัติงานของทั้งสี่ฝ่ายอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้ดำเนินการประเมินห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สามทั้งสองภาคเรียนอย่างเป็นระบบ ผลปรากฏว่าทุกห้องเรียนสามารถผ่านเกณฑ์มาตรฐานในระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือ ความมุ่งมั่นของทั้งครูและนักเรียนในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ดี และเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ และสร้างแรงจูงใจให้แก่ห้องเรียนที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น โรงเรียนได้จัดให้มีการประกาศผล และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการมอบเกียรติบัตรทั้งหมด หก ครั้ง ให้แก่ห้องเรียนที่สามารถรักษามาตรฐานของโครงการไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ได้มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อกำกับดูแลและขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างเป็นระบบ โดยดำเนินงานภายใต้ เจ็ด มาตรการสำคัญดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบายเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงาน และประชุมคณะทำงาน เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ รวมถึงมีการเผยแพร่โครงการสู่ช่องทางที่หลากหลาย สอง โรงเรียนส่งเสริมความร่วมมือระหว่างคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โดยให้ทุกฝ่ายเข้ามามีบทบาทในการกำหนดแนวทาง และร่วมมือกัน เพื่อสร้างโรงเรียนให้เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาม โรงเรียนได้มีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ และป้ายห้ามสูบบุหรี่ในสถานศึกษา รวมถึงมีการขอความร่วมมือจากร้านค้าในชุมชน ไม่ให้ขายบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่ากฎหมายกำหนด สี่ สอดแทรกโทษของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ห้า โรงเรียนสนับสนุนให้นักเรียนมีบทบาทในการเป็นแกนนำรณรงค์และทำกิจกรรมต่อต้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผ่านการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เช่น การจัดนิทรรศการและการจัดกิจกรรมรณรงค์ หก ดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก ผู้ปกครอง และชุมชน ในการดำเนินโครงการเช่น การจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และอบายมุข โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ที่ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ทางด้านการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยมีกิจกรรมเด่นๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมธนาคารขยะ
ช่วยส่งเสริมการออมและสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม
ลดปริมาณขยะและช่วยส่งเสริมให้นักเรียนคัดแยกขยะมากขึ้น
สอง กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและผู้ปกครอง ส่งเสริมการสอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียน สาม กิจกรรม Startup Project ช่วยเสริมสร้างทักษะทางธุรกิจให้นักเรียน ผ่านการขายผลิตภัณฑ์ในชุมชน สี่ กิจกรรมชุมนุมกลุ่มอาชีพ ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะในอาชีพที่ตนสนใจ
วิดีโอ รับทำป้ายต่างๆรับทำโลโก้ร้านรับทำป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆครับ
ห้า กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ช่วยเสริมสร้างความสามารถและพัฒนาทักษะที่หลากหลายของนักเรียน หก กิจกรรมการแข่งขันกีฬา ช่วยเสริมสร้างสุขภาพกายและใจของนักเรียน พร้อมทั้งพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม ความมีน้ำใจนักกีฬา เจ็ด กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ช่วยปลูกฝังระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และความสามัคคีให้แก่นักเรียน อีกทั้งยังเสริมสร้างความอดทน และทักษะการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ แปด กิจกรรม To be number one ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนมีความมั่นใจในตนเอง และพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ และ เก้า กิจกรรมนบสตามรอยพ่อเพื่อพอเพียง
กิจกรรม นบสตามรอยพ่อเพื่อพอเพียงค่ะ
ส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้การพึ่งพาตนเองค่ะ
เช่น การปลูกผัก การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลา และทำนาค่ะ
ช่วยพัฒนาทักษะชีวิตให้แก่นักเรียน มาตรการที่สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลตลอดปีการศึกษา รวมทั้งจัดทำแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียน เพื่อจำแนกนักเรียนออกเป็นกลุ่มต่างๆ ซึ่งช่วยให้โรงเรียนสามารถให้ความช่วยเหลือและดูแลนักเรียนได้อย่างเหมาะสมตามระดับความเสี่ยง นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด และดำเนินการตรวจสารเสพติดในนักเรียนทั้งสองภาคเรียน เพื่อให้สามารถค้นหาและช่วยเหลือนักเรียนที่อาจมีพฤติกรรมเสี่ยงได้อย่างทันท่วงที อีกทั้งยังมีการรายงานผล ผ่านระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา หรือระบบคาทาสเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การติดตามเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มาตรการที่สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด โดยกำหนดนโยบายบำบัดรักษา และส่งต่อนักเรียนที่มีปัญหาไปยังหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีแนวทางการช่วยเหลือนักเรียน ผ่านการแต่งตั้งคณะกรรมการบำบัด และคณะกรรมการดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน มีการกำหนดขั้นตอนการบำบัดรักษา การส่งต่อ และติดตามผลอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน นอกจากนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดตั้ง คลินิกเสมารักษ์ ซึ่งเป็นศูนย์ให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้ความช่วยเหลือและดูแลนักเรียนที่มีความเสี่ยง โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิก พร้อมทั้งกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยคลินิกเสมารักษ์เปิดให้บริการให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่มีปัญหา และมีการบันทึกข้อมูลการให้คำปรึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มาตรการที่สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ได้จัดตั้งตู้เสมารักษ์ และเปิดช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับรับเรื่องร้องเรียน เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรสามารถแจ้งข้อมูล หรือขอความช่วยเหลือได้อย่างสะดวก โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน พร้อมกำหนดขั้นตอนการรับเรื่อง ตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ รวมทั้งมีการบันทึกข้อมูล และรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บริหารสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียน ผ่านชุมนุมเสมารักษ์ โดยเปิดรับสมัครนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดำเนินกิจกรรมป้องกันยาเสพติดและอบายมุขต่างๆตลอดทั้งปี เพื่อสร้างความตระหนักและเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีในหมู่นักเรียน กิจกรรมทั้งหมดได้รับการบันทึกและสรุปผลการดำเนินงานเป็นรายภาคเรียน เพื่อประเมินประสิทธิภาพและพัฒนาแนวทางการป้องกันที่เหมาะสมต่อไป มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม มุ่งมั่นในการบริหารจัดการ เพื่อให้เป็นสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานที่ชัดเจน พร้อมทั้งวางมาตรการการลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎระเบียบ ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนที่ปฏิบัติตามแนวทางของโรงเรียน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดตั้งห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางในการดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ พร้อมบันทึกการใช้ห้องกิจกรรมอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ได้จัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ดังนี้ หนึ่ง โรงพยาบาลคำตะกร้า สอง สถานีตำรวจภูธรคำตะกร้า สาม ผู้แทนผู้ปกครอง สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสิม ห้า ค่ายทหาร และ หก มูลนิธิสุภนิมิตแห่งประเทศไทย
โรงเรียนบ้านหนองบัวสิมได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ค่ะ
เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสิม ได้จัดโครงการเยาวชนรุ่นใหม่ ไม่เสพ ไม่ท้อง ไม่ติดเกมค่ะ
การมีตำรวจแดมาร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนทุกสัปดาห์ การเชิญผู้ปกครองนักเรียนมาร่วมกิจกรรมที่จัดภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ และกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ จากการดำเนินงานตาม ห้า มาตรการดังกล่าว โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ได้แต่งตั้งคณะกรรมการติดตามและประเมินผลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการกำหนดปฏิทินการดำเนินโครงการไว้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งรายงานผลด้านยาเสพติดในสถานศึกษา ผ่านระบบสารสนเทศยาเสพติดจังหวัด หรือนิสปา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสองภาคเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนให้ห่างไกลจากยาเสพติด และได้พัฒนาแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผ่านกระบวนการ สาม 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 ซึ่งประกอบด้วย สาม กลยุทธ์การพัฒนา สาม อัตลักษณ์ และ สาม กิจกรรมหลัก ภายใต้การดำเนินงานผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ เพื่อขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดย สาม กลยุทธ์การพัฒนาประกอบด้วย กลยุทธ์การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลยุทธ์การพัฒนานักเรียน และกลยุทธ์การพัฒนาแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อม สาม อัตลักษณ์ประกอบด้วย สร้างคนดี มีวินัย ห่างไกลยาเสพติด และ สาม กิจกรรมหลักประกอบด้วย กิจกรรมป้องกันและเฝ้าระวัง กิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกัน และกิจกรรมสร้างเครือข่าย โดยแนวทางการดำเนินงานภายใต้กระบวนการ สามสามสาม นี้ เป็นวิธีปฏิบัติที่ช่วยให้โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีภูมิคุ้มกัน และห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข พร้อมทั้งส่งเสริมให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ปลอดภัยและยั่งยืน
ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชน
ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับเครือข่ายสถานศึกษาจำนวน แปด แห่งประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนบ้านกุดจาน สอง โรงเรียนอนุบาลคำตะกา สาม โรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคาร สี่ โรงเรียนบ้านนาจารกล้วยน้อย ห้า โรงเรียนบ้านโพนสว่าง หก โรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง เจ็ด โรงเรียนพระเทพยานวิสิทธิ์ลืมบองวิทย์ และ แปด โรงเรียนบ้านหนองแวง โรงเรียนได้นำประสบการณ์และองค์ความรู้ที่ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวไปจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครูและนักเรียนกับนักเรียนร่วมกับสถานศึกษาในเครือข่าย มีการเชิญตำรวจแดมาให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ พร้อมทั้งมีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข
รณรงค์ให้เด็กและเยาวชนห่างไกลและถอยห่างจากบุหรี่ไฟฟ้า
ครูมีการประชุมระดมความคิดเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ วางแผนการดำเนินงานร่วมกัน กำหนดแนวทางการบูรณาการเนื้อหา การป้องกันยาเสพติดในหลักสูตร พร้อมทั้งมีการเยี่ยมชมการจัดนิทรรศการการแสดงผลการดำเนินงานของแต่ละโรงเรียน เพื่อพัฒนาผลการดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้น
พวกเราจะพามาเยี่ยมชม ศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข
โดยมีกระบวนการดำเนินงานภายในห้องศูนย์เรียนรู้ พร้อมเปิดเป็นแหล่งศึกษาดูงานและเผยแพร่ผลงานของโครงการ โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นโรงเรียนแห่งความหวังของชุมชน ผู้ปกครองและนักเรียน เป็นแหล่งบ่มเพาะให้นักเรียน เป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีคุณธรรม และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข